สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ cannonymous วันนี้เราจะมาพูดคุยกับประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในวงการเกมกาชา กับการมาของ Solo Leveling Arise Overdrive ที่ทำเอาแฟนๆ หลายๆ คนเสียงแตก ที่มีทั้งกลุ่มคนที่ตื่นเต้น และอีกกลุ่มที่รู้สึกเหมือนโดนหักหลัง ทำไมการเปิดตัวเกมใหม่ที่ควรจะเป็นข่าวดี จึงกลายเป็นดราม่าที่หลายคนมองว่านี่คือการหักหลัง ผู้เล่นที่ทุ่มเทกับ Solo Leveling เวอร์ชันมือถือมาโดยตลอด และสุดท้ายแล้วมันดีหรือไม่กันแน่ไปชมกันเลยครับผม จุดเริ่มต้นของความสับสน สอง เกมในร่างเดียว ต้องยอมรับว่าตอนที่ Netmarble ประกาศเปิดตัว Solo Leveling Arise Overdrive ในงาน Xbox Game Showcase ทุกคนตื่นเต้นมาก ๆ ครับผม ภาพ trailer ที่สวยงาม ระบบการต่อสู้ที่ดุดัน และที่สำคัญคือโหมด co-op สี่ คนที่แฟน ๆ รอคอยกันมาเนิ่นนาน แต่แล้วความสับสนก็เริ่มก่อตัวขึ้น ว่ามันคือการอัปเดตครั้งใหญ่ของเกมเดิม หรือว่าเป็นเกมใหม่กันแน่ ในช่วงแรกสื่อหลายสำนักก็ตีความกันไปว่านี่อาจจะเป็นแค่อัปเดตครั้งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นหน้าเพจของเกม Solo Leveling Arise เดิมบน Steam ก็ถูกแทนที่ด้วยหน้าของ Arise Overdrive นี่ทำให้ผู้เล่นหลายคนที่รอคอยเวอร์ชัน พี ซี บน Steam มาโดยตลอด เชื่อว่าในที่สุดเกมเวอร์ชันสมบูรณ์แบบที่รอคอยก็มาถึงแล้วนั่นเอง แต่ความจริงที่เปิดเผยออกมากลับทำให้ผู้เล่นหลายคนรู้สึกจุกอก Overdrive คือเกมใหม่ไม่ใช่การอัปเดต ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดมาจากตัวแทนของ Netmarble ที่ยืนยันกับสื่อเกมอย่างเจมาทัตสึว่า Solo Leveling Arise Overdrive เป็นเกมใหม่ที่แยกจาก Solo Leveling Arise เดิมอย่างสิ้นเชิง และนี่คือจุดเริ่มต้นคำว่าหักหลังที่ถูกเริ่มพูดถึงกันนั่นเองครับผม จากข้อมูลที่ได้มา Overdrive เป็นเกมที่ต้องซื้อเล่นหรือ Buy to Play ไม่ใช่เกมเล่นฟรีเหมือนเวอร์ชันมือถือ และคาดว่าน่าจะไม่มีระบบกาชา ข้อมูลทั้งหมดจากเกมมือถือทั้งตัวละครอาวุธ และทุกอย่างที่คุณทุ่มเทเวลาและเงินไป ไม่สามารถโอนย้ายไปได้ คุณต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดใน Overdrive สำหรับผู้เล่นที่ติดตามและทุ่มเทให้กับ Solo Leveling Arise มาตั้งแต่ต้น ความรู้สึกนี้มีที่มาที่ไป ลองจินตนาการดูครับผม คุณเล่นเกมเวอร์ชันมือถือทุกวัน ลงทุนทั้งเวลาและอาจจะใช้ทั้งเงินจริงไปกับการเปิดกาชาเพื่อหาตัวละครและอาวุธที่คุณรัก คุณเฝ้ารอคอยวันที่เกมจะเปิดตัวบน Steam อย่างใจจดใจจ่อ โดยหวังว่ามันจะเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบ ที่คุณสามารถเอา ไอ ดี เดิมเข้าไปเล่นได้ในกราฟิกที่ดีขึ้น มีคอนเทนต์ที่มากขึ้น แต่แล้ว Netmarble กลับบอกว่า ขอบคุณนะที่สนับสนุนเวอร์ชันทดลองของเรา ตอนนี้เรามีเกมจริงๆออกมาแล้ว แต่คุณต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อมันเล่นใหม่ และเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดด้วยนั่นเอง ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น จากเสียงของผู้เล่นที่ได้ทดลองเล่นเวอร์ชัน demo บน Steam ในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลายคนให้ความเห็นตรงกันว่า Overdrive แทบจะเหมือนกับเวอร์ชันมือถือทุกกระเบียดนิ้ว ตั้งแต่หน้าตา ยู ไอ การเล่าเรื่อง ไปจนถึงฉากต่างๆ ที่ดูคุ้นเคย แม้จะมีการปรับปรุงกราฟิกให้สวยงามยิ่งขึ้น และเพิ่มระบบการต่อสู้อย่างการ parry เข้ามา แต่แกนหลักของเกมกลับไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นเกมที่สร้างใหม่ทั้งหมดอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับเกมที่ต้องจ่ายเงินซื้อนั่นเอง นี่จึงยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของผู้เล่นว่า พวกเขากำลังจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อเกมที่ตัวเองมีอยู่แล้วหรือเปล่า และอาจจะต้องทิ้งความพยายามทั้งหมดที่ทำมาในเวอร์ชันเดิมต่อไป มุมมองของ Netmarble นี่คือทางออกที่ดีที่สุดหรือเปล่า เอาล่ะครับ เรามาลองถอดหมวกของผู้เล่นออกดูสักครู่ แล้วมามองในมุมมองของนักพัฒนาและผู้ให้บริการกันบ้าง การตัดสินใจสร้าง Overdrive เป็นเกมใหม่แยกออกมา อาจไม่ใช่การหักหลัง แต่เป็นทางออกที่ดีและจำเป็นที่มีเหตุผลในเชิงธุรกิจและเทคนิคนั่นเอง ตอบสนองผู้เล่นคนละกลุ่ม ผู้เล่นเกมมือถือที่คุ้นเคยกับระบบกาชา มีพฤติกรรมการเล่นแบบหนึ่ง ขณะที่ผู้เล่น พี ซี และคอนโซลคาดหวังประสบการณ์ระดับพรีเมียม ที่จ่ายเงินเพียงครั้งเดียว ไม่มีระบบสุ่มกาชามาเกี่ยวข้อง การสร้างสองเกมแยกกันจึงเป็นการตอบสนองความต้องการของคนทั้งสองกลุ่มได้ดีที่สุด ข้อจำกัดทางเทคนิค การยัดระบบ co-op ที่ซับซ้อน หรือระบบต่อสู้แบบใหม่ที่ต้องอาศัยความแม่นยำอย่างสูง เช่นการ parry เข้าไปนั้น เกมมือถือที่มีโครงสร้างแบบเดิม อาจเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย มันอาจจะทำลายสมดุลของเกมที่ผูกกับระบบกาชาไปโดยสิ้นเชิง การสร้างเกมใหม่ให้อิสระทีมพัฒนาในการออกแบบระบบเหล่านี้ได้อย่างเต็มที่มากกว่านั่นเอง การขยาย ไอ พี ให้ยิ่งใหญ่ขึ้น Solo Leveling เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก การมีเกมกาชาบนมือถืออาจจะเป็นข้อจำกัดศักยภาพของการขยาย ไอ พี นั่นเอง การสร้าง Overdrive ที่เป็นเกมระดับพรีเมียมสำหรับ พี ซี และคอนโซล คือการยกระดับ ไอ พี ให้เทียบชั้นกับเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์อื่นๆ และเข้าถึงฐานผู้เล่นกลุ่มใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ในมุมมองของผู้เล่นเก่า อย่างเช่นผมที่เป็นผู้เล่น Day One มาตั้งแต่patch แรก จนถึงปัจจุบันครบ หนึ่ง ปีแล้ว ความรู้สึกผิดหวังเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับผม และ Netmarble ก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนในช่วงแรก ซึ่งสร้างความคาดหวังให้กับผู้เล่นโดยการโปรโมทมาโดยตลอดว่าจะมีเวอร์ชัน Steam ในมุมมองของภาพรวม นี่คือกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการขยายตลาดสำหรับผมแล้วแม้จะเข้าใจและรู้สึกเจ็บปวดไปกับผู้เล่นเก่ารวมทั้งตัวผมเองด้วย แต่ผมก็มองว่านี่คือการก้าวกระโดดไปข้างหน้าที่น่าตื่นเต้นเช่นกัน มันคือโอกาสที่เราจะได้เห็นโลกของซอจินอูในสเกลที่ใหญ่ขึ้น และมีคุณภาพระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องถูกจำกัดกรอบของเกมมือถืออีกต่อไป สุดท้ายแล้วการมาของ Solo Leveling Arise Overdrive จะเป็นการหักหลังหรือการเติบโตก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับผม ผู้เล่น พี ซี จะได้เล่นก่อนใครผ่านทาง Microsoft Store และ Steam ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากนั้นผู้เล่นบน Xbox Series X และ S จะได้สัมผัสกับเกมนี้ภายในปี สองพันยี่สิบหก ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สามารถแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ